สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกินกับปูบายกฤษณานะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะรู้จักตัวตนของพี่ปูผ่านคลิปดีๆของพี่ปูได้เลยค่ะไปรับชมกันเลยนะคะ มาอีกแล้วค่ะฟักแม้วค่ะช่วยด้วยนะคะทำไงจะกินหมดล่ะคะวันนี้คงจะเป็นเมนูง่ายๆอีกแล้วนะคะหลังจากทำไปสารพัดเมนูแล้วก็คิดว่าจะ bye bye ฟักแม้ววันนี้แหละค่ะหมดแน่นอนค่ะพี่ปูจะทำฟักแม้วหรือว่ามะระหวานผัดไข่นะคะวันนี้ในสไตล์ของพี่ปูเองค่ะ สโลแกนประจำช่องของพี่ปูนะคะก็คือ ทำจริงกินจริงไม่ทิ้งวัตถุดิบนะคะโอ้โหสโลแกนไม่แพ้การหาเสียงทั่วๆไปเลยนะคะ เรามาทำกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติในคลิปถึงขนาดมีเสียงพระสวดเข้ามาด้วยเลยนะคะ เขาจะคิดลิขสิทธิ์พี่ปูไหมเนี่ย รูปร่างหรือรูปทรงนี่ก็ทำตามชอบนะคะใครอยากจะผัดตามแบบไหนไซส์ไหนเลือกเอาเลยนะคะ พร้อมแล้วค่ะไปเลย ไปไหนอะคะ อ๋อไปผัดฟักค่ะ มื้อนี้จะเป็นมื้อเช้าที่มีความเป็นธรรมชาตินะคะคือวันนี้พี่ปูไม่ใส่เนื้อสัตว์อีกแล้วนะคะจะใส่แค่ผัดไข่ธรรมดานี่แหละค่ะ ปกติท่านผู้ชมจะเห็นนะคะว่าพี่ปูเนี่ยนะคะจะใส่ไข่ลงไปก่อนแล้วทอดทุกครั้งเวลาทำพี่ปูไม่ชอบให้ไข่เละใช่ไหมแต่วันนี้ไม่ค่ะพี่ปูจะทำใส่ไข่ทีหลังนะคะ ปกตินะคะพี่ปูชอบใส่ซอสผัดของพี่ปูนะคะแต่ว่าวันนี้พอผัดฟักแม้วหรือมะระหวานนะคะพี่ปูจะไม่ใส่ซอสผัดนะคะเพราะว่ามันทำให้ดำแล้วก็สีไม่สวยนะคะพี่ปูจะใช้น้ำปลากับน้ำตาลแทนนะคะ เดี๋ยวพี่ปูซูมให้ดูใกล้ๆดีกว่านะคะดูสิพระให้กำลังใจพี่ปูโดยการสวดเสียงดังขึ้นเรื่อยๆนะคะไม่รู้ว่าในคลิปจะได้ยินหรือเปล่านะคะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ผัดต่ออีกสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวพอเอ่อฟักแม้วหรือมะระหวานเนี่ยนะคะ สุกแล้วเราค่อยเติมน้ำตาลไปมันจะสุกง่ายหน่อยนะคะ ปกตินะคะพี่ปูบอกได้เลยว่าถ้าใช้ไข่เป็ดนะนะคะ ในการผัดเนี่ยสีจะสวยกว่าเยอะเลยนะคะ แต่ว่าพี่ปูมีไข่ไก่ติดบ้านนะคะ แล้วก็ชอบความนุ่มของไข่ไก่นะคะ พี่ปูก็คงจะต้องใช้ไข่ไก่นี่แหละ คงไม่เดินไปซื้อไข่เป็ดมาผัดให้ดูหรอกนะคะ หลังจากฟักของพี่ปูสุกแล้วนะคะ พี่ปูก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะ อันนี้รสชาติขึ้นอยู่กับความชอบของท่านผู้ชมเลยนะคะ หวานมากหวานน้อยอะไรก็เลือกกันไปนะคะ หลังจากชิมจนทุกอย่างได้ที่แล้วนะคะ ใส่ไข่สิคะจะรออะไรล่ะคะ มีความน่ากินใช่ไหมคะ พี่ปูซูมให้ดูใกล้ๆเนี่ยนะคะ ดูสิขนาดพี่ปูระมัดระวังนะคะ สียังสวยไม่ถูกใจพี่ปูเลยนะเนี่ย พี่ปูจะให้ดูแบบนี้เลยนะคะ อือหือ มันน่าทานจริงๆนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ เรื่องของเรื่องก็ต้องรับผิดชอบสิ่งที่ซื้อมานี่แหละนะคะ โดนลุมเลยนะคะ ว่าซื้อมาเยอะเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนแปลงเมนูให้เขานะคะ อย่าหวังว่าพี่ปูจะทิ้งนะคะ วัตถุดิบไม่มีทางค่ะ พี่ปูก็แค่เปลี่ยนรสชาติของเมนูแค่นั้นเองนะคะ เป็นไงคะท่านผู้ชม พี่ปูรับผิดชอบอย่างดียิ่งนะคะ กับวัตถุดิบของพี่ปู พี่ปูปิดคลิปเลยดีกว่านะคะ ไปทานร้อนๆว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ